สวัสดีครับ กระผมเจ้าหน้าที่ Magic Tutor ขณะนี้เจ้าของงานกำลังไปเตรียมโชว์ถัดไป ก็ตอนนี้ก็อยู่กับผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับผม มีเพื่อนมีเอเลี่ยนก็ต้องมีเพื่อนเอเลี่ยนใช่ไหมครับผม ก็โชว์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ดีมาก
ชอบไหมครับ
ชอบ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาถามกันว่าทุกคนชอบโชว์ไหนกันบ้างนะครับ
โอ้ย
ชอบโชว์ไหนครับ
ชอบโชว์ที่นุนิวร้องเพลงจีนค่ะ
อ๋อเพลงจีน
ชอบคุกกี้เมื่อกี้ที่แต่งไทยอ่ะ
ที่นุนิว cover ครั้งที่ก่อนคนจะรู้จักอะค่ะ
อ๋อ ผมก็ชอบเหมือนกันครับ
เริ่มเลยเตอร์
คือ นิวร้องได้หลายภาษามาก
เตอร์มุตเตอร์
อะไรนะครับ
ชอบเพลงหรือคน
ชอบเพลงครับผม
โอ้ย เดี๋ยวนุนิวเสียใจนะ
ครับผม แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน magical สำหรับนิวมากก็คือ ทุกคนอาจจะเห็นนิวในลุคที่แบบเป็น ความน่ารักแบบนุ่มนิ่มมูมิใช่ไหมครับ จะบอกว่าความน่ารักเนี่ยมันดังไปถึงแบบนอกโลกเลย
โอ้ย รู้ได้ไงอ่ะเตอร์
ดูตรงนู้นดีกว่า
โอ้ย